ตอนนี้นะคะเพชรก็อยู่ที่สถาบันดนตรี Grammy Vocal Studio นั่นเองค่ะ ที่นี่เกิดความดีงามขึ้นอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือน้องกิ่งเหมือนแพรพานบุตรนะคะ หรือว่ากิ่งเดอะสตาร์ห้านั่นเอง วันนี้เนี่ยน้องเข้ามากับบทบาทใหม่ค่ะ กับการเป็นครูสอนร้องเพลงนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวเพชรเองเนี่ยก็พอทราบมาบ้างว่าน้องกิ่งเนี่ยมีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นคุณครูสอนร้องเพลง เพราะว่าเขาเองเนี่ยเรียนมาโดยตรงเลยนั่นเองนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูคุณครูกิ่งกันดีกว่า ว่าจะเป็นครูสอนร้องเพลงแบบดุแบบโหด หรือว่าเป็นครูสอนร้องเพลงที่ใจดีและน่ารักนะคะ ไปนอกรอบกันเลยค่ะ
ให้ทำผิดเท่าไรฉันคง ต้องยอม
โอเค ก็เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวพี่กิ่งจะลองแนะนำว่า ตรงไหนที่เราควรจะสั้นจะยาว
คุณครู กิ่
มีนักเรียนเข้ามาอีกแล้วอีกคนนึงแล้วเหรอเนี่ย
ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ย
สวัสดีค่ะพี่เพียร
กิ่งเป็นไงมาไงทำไมมาเป็นครูแบบเต็มตัวขนาดนี้อ่ะ
นี่ลูกศิษย์เป็นไง สวยสวยกว่าครูอีก
สวยด้วย สวยสวยสูงยาวเข่าดีมาก
มาเป็นคุณครูแล้วมาได้ยังไงหรอ ก็จริงๆต้องบอกว่าผู้ใหญ่ให้โอกาสค่ะพี่เพียร
อื ม
คือครูเจอะค่ะครูเจก็
ค่ะ
เหมือนกับแบบว่าเวลาที่เขามีเวิร์กช็อปกับศิลปินเนี่ยเขาก็จะชวนให้กิ่งมาถ่ายทอด
อืมเทคนิค
แบบว่าประสบการณ์ของตัวเองอะไรเงี้ยด้วยแหละ เพราะว่าเพราะว่าจริงๆเราเรียนจบดนตรีมาไม่รู้หลายคนจะทราบไหมเรียนจบดนตรีมาที่ศิลปากรแล้วก็มาเป็นศิลปินจริงๆด้วย
อืม
ทีนี้พอได้มาเวิร์กช็อปครูเจก็เลยชวนมาสอนเลย
เนาะ คือเอาแบบประสบการณ์จริงมาสอนน้องๆด้วยป่ะ
ใช่ ใช่ประมาณนั้นค่ะคือ
ใช่ป่ะ ยังไงยังไงบ้าง
คือคือเราก็เอามา mix กันตามความเข้าใจของเรา เพราะว่า
อืม
เราเรียนมาแล้วแล้วเราได้มาใช้จริงๆ บางอย่างที่เรียนมามันไม่ได้ใช้นะแต่บางอย่างที่มาในชีวิตจริงมันไม่ได้มันก็ไม่ได้มาจากที่เราเรียนอะไรเงี้ยเรามาเจอสิ่งใหม่ๆเงี้ยก็ตามความเข้าใจของเราแล้วก็มาถ่ายทอดอีกทีหนึ่งเนี่ย
อืม ที่ ใช่ใช่ อืม อย่างลูกศิษย์คนนี้อ่ะ
น้องแมนจู
น้องแมนจูเป็นไงบ้าง
คนนี้ประสบการณ์เยอะอยู่แล้วค่ะแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของการแบบแบ่งท่อนการดีไซน์การร้องอะไรเงี้ยให้มันชัดเจนมากขึ้นจริงๆแล้วตัวแมนจูเองคิดว่าตัวเองอยากจะแบบปรับเปลี่ยนเรื่องไหน
อืม เออบางทีนักเรียนก็อาจอาจจะรู้ตัวเอง
บอกได้นะใช่บอกได้ว่า
จะเป็นจะเป็นคนที่เสียงแกว่งไงคะเหมือนยัง control เสียงไม่ดี
อืม
แล้วก็บางทีภาษาไทยเพลงไทยเรายังแบ่งท่อนไม่เก่ง
อืม
คือแก้ยังไงได้บ้างคะกิ่ง เอาที่เสียงแกว่งก่อน
คือเสียงแกว่งเนี่ยมันมีอยู่แค่ไม่กี่สาเหตุที่ทำให้เป็นอย่างนั้นได้ อันดับแรกเลยคือมันเป็นเรื่องของลม บางคนเนี่ยลมเยอะเกินก็คุมไม่ได้บางคนก็ลมไม่พอ
ก็ท้องอืด <laughs> ไม่เกี่ยว
อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะคือมันเป็นเรื่องของการควบคุมลมการหายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะการกักเก็บลม
การหายใจ
แล้วก็เสียงแกว่งอันเนี้ยมันก็อาจจะมีส่วนมาจากที่เราแบ่งท่อนไม่ดีทำให้เราเสียงแกว่งได้
อ๋อเกี่ยวเนื่องกันเป็นปัญหาที่เกี่ยวเนื่องกัน
มันเกี่ยวเนื่องกันพี่ สมมุติอย่างเช่นเนี่ยเคยได้ยินว่าความรักคือสิ่งที่มีพลังมากมายอย่างงี้ใช่ป่ะ
เอ้ใครเปิดเพลง อ่า
ถ้าเราร้องคำว่ามากมายยาวเกินไปเนี่ย
ค่ะ
ก็มาอีกท่อนหนึ่งไม่ทัน
มาอีกท่อนหนึ่งไม่ทัน
อ๋อแบ่งท่อน
ควบคุมลมไม่ได้ ใช
อ๋อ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 
่อะไรประมาณนี้อ่ะลองใช้ไมค์ด้วยลูก
ไหนขอดู
ลูกเลยนะ
ลูกลูก
ลูกนะ
ลูกศิษย์ไงถูกแล้วเราเป็นคุณครู
อ๋อลูกศิษย์
เคยได้ยินว่าความรักคือสิ่งที่มีพลังมากมา ย
หยุดยาวไป อันนี้ยาวไป อันนี้ยาวไป มันจะต้องสั้นกว่านี้
ประมาณหนึ่งหรือสองจังหวะ
มันมันสั้นกว่านี้คือเอา
หนึ่งครึ่ง
เอาง่ายๆ เวลาที่เราร้องอ่ะ เราจะต้องมีจังหวะอยู่
ต้องอยู่ตลอดต้อง
ใน ในมันต้องอยู่ในบีตลอดเวลา
อ่าอ่า
เคยได้ยินว่าความรักคือสิ่งที่มีพลังมากมาย
นิดเดียว
ใครได้พบเจอจะมันจะได้มีเวลาในการที่จะเข้ามาอ่ะลอง
เอาใหม่เอาใหม่มามามาพี่เป็นกำลังใจให้มามามา
<laughs> โอเค
ตายตายแล้วงานเข้า
one two three
ตัวของฉันเองพอรักมาใจก็พลอยเปลี่ยนไปมากมาย ยอมทำทุกทางแค่ได้มีเธอ
ใช่ เธอนี่ก็ยาวไปนะลูก
โอเค
ไม่ต้องยาวขนาดนั้นประมาณนี้
เออเออ อย่างเมื่อกี้คือแบบโอเคแล้วเป็นสำหรับคนที่มีพื้นฐานมาแล้วแต่แบบคนที่แบบเริ่มต้นจากพื้นฐานเลยแบบที่เขาวอร์มเสียงกันมาเมมีโมมูอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะคืออะไร
ค่ะ อยากจะเริ่ม เออ พี่เพียรรู้ไหมว่าแต่ละคำเนี่ยเขามีความพิเศษต่างกันเนาะ
เหรอ
บางคำเนี่ยมันจะเป็นการฝึกในการใช้เสียงสั้น บางคำเสียงยาว บางคำลูบคอ บางคำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เนาะ
ใช่
ชอบวอร์มเสียงไหมคะ
ได้ค่ะ
ลุยเลยค่ะ
จะบอกว่าการวอร์มเสียงเนี่ยนะมันเหมือนการที่เราไปออกกำลังกายแล้วเราต้องยืดยืดก่อนยืดร่างกายอะไรเงี้ยไม่งั้นมันอาจจะได้รับการบาดเจ็บได้ ลองดูอ่ะวอร์มด้วยกันเลยอ่ะเดี๋ยวกดให้เอาง่ายๆเอาง่ายๆ basic พี่เพียรเคยเห็นที่เขาทำ
งานเข้า bubbling
bubble bubble เนี่ย
bubble
จะบอกให้ก่อนเลยว่าการทำ bubble เนี่ยไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าก็กันง่าย ๆ วิธีการที่มันจะทำให้ให้ให้แล้วมันถูกต้องอ่ะคือเราจะต้องให้รู้สึกว่าเสียงมันทุ้ม ไม่ใช่
ไม่ให้ลอย
ไม
อ๋อกดกดไว้
่ ไม่ใช่แบบน้ำลายกระเด็นท่วมทุ่ง
splash
อ่ะ one two three four
ไม่ไป
ได้ แต่พี่เพียรยังยังมีความแบบ
มันมันมีแบบหมดอ่ะ มันมีหมดเออ
ยังมีลมอยู่ พี่เพียรต้องให้มันมีลมน้อยๆ ให้รู้สึกว่ามันทุ้มๆหน่อย ทุ้มๆเป็นแบบเป็นเนื้อเสียงอะไรเงี้ย โอเค เก่งมากปรบมือให้
เดี๋ยวขอผ้าเช็ดตัว
น้ำลายเต็มเลยใช่ปะ
กระจาย คือถ้าแบบเอออย่างเงี้ยอย่างคนมีพื้นฐานนะแต่ละคนแบบคนทั่วไปที่เขาแบบไม่ได้เก่งเรื่องร้องเพลงแต่ว่าแบบอาจจะอยากแบบร้องเพลงให้ดีเช่นไปร้องคาราโอเกะ
อืม อ่า
หรือไปร้องโชว์แบบในที่ทำงานเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เวทีใหญ่มาก
อ๋อ อันนี้ถามเพื่อตัวเองใช่ไหม
ควรจะ
<laughs> หรืออะไรดี
ก็ด้วยก็เผื่อเอาไปใช้ได้ไงยังไงบ้างคือแบบมีวิธียังไงบ้างคะ
อ่า อ่า กิ่งว่านะ ความที่ร้องเพลงเพราะเนี่ยบางทีไม่ต้องร้องเพลงเก่งก็ได้ แต่แต่ว่าคุณร้องเพลงแล้วมันน่าฟัง มันไม่เพี้ยนหนึ่งเลยต้องไม่เพี้ยน
ไอ้เรื่องเพี้ยนเนี่ยมันเป็นเรื่องยากเหมือนกันนะ
เนาะ คือจริงๆมันฝึกกันได้นะคะพี่เพียสง่ายที่สุดเลยนะคะพี่เพียสแล้วก็ทุกคนทำได้คือการก๊อปปี้การก๊อปปี้เนาะการก๊อปปี้นี่
อืม
ฟังเยอะ
คือ ใช่คือสมมุติว่า
ฟังมันอยู่นั่นแหละ
กิ่งร้องเพลงเพี้ยนแล้วก็กิ่งอยากจะร้องผิดเพราะรักให้ได้กิ่งก็จะฟังซะจนแบบว่า
ขึ้นใจว่างั้นเถอะ
ขึ้นใจแล้วก็ก๊อปปี้เขามาเลย ให้ให้มันเป๊ะ
เป๊ะกับแบบต้นฉบับเขาร้องไงเอื้อนตรงไหนหยุดตรงไหนเอาอย่างนั้น
ให้มันได้อย่างนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีเทคนิคเนี่ยเราก็ไม่ต้องใส่เทคนิคของเขาตามเขาหรอกเราร้องตรงๆไป
เอาพื้นพื้นไป
ใช่ก๊อปปี้เลยศิลปินคนนี้ชอบก๊อปปี้ให้ตรงโน้ต
งั้นเดี๋ยวไม่รบกวนดีกว่าให้คุณครูกิ่งกับน้องแมนจูได้สอนและเรียนกันก่อนนะเดี๋ยวพี่แอบดูอยู่แถวๆนี้
ได้เลยค่ะขอบคุณนะคะพี่เพียรขอบคุณนะคะโอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะมาร้องเพลงกันต่อเนาะ
รู้เพียงว่าทำเพื่อรัก ทำเพื่อเธอที่รักก็พอ
เอออย่างนั้น
เธอคือรักแท้คือใจดวงเดียวที่เราไม่อาจยอมเสียเธอไป
ถ้าถ้าหนูอยากจะให้เสียงมันออกมาข้างบนคือเทคนิคของเรานะนึกถึงหน้าผากไว้ว่าเสียงเรามันออกมาตรงเนี้ยดวงเดียวที่รอ
ดวงเดียวที่รอ
อ่า
เอ้ยเห็นกิ่งเป็นคุณครูแบบได้เห็นอีกมุมหนึ่งเลยอ่ะแต่ว่าแบบ
โอ้ย
ที่กิ่งเป็นครูตอนเนี้ยสมัยก่อนเราก็เป็นนักเรียนมาก่อนใช่ไหม
ค่ะ
วันนี้เป็นครูเต็มตัวแล้วเป็นยังไงความรู้สึกมาเลยไหม <laughs> ของคุณครูทั้งหลายที่เคยสอนเรา
inner มา คือคิดไปถึงสมัยที่เราเรียนอะเรียนก็เรียนมาทางนี้โดยตรงนะคือเรียนร้องเพลงเลยแหละก็เข้าใจแล้วว่าเวลาที่คุณครูเขาให้การบ้านมาเวลาที่ครูบอกว่ากิ่งโน้ตเนี้ยไปซ้อมมาแค่โน้ตแผ่นเดียวเนี่ยโอ้ยมองย้อนกลับไปถ้าถ้าเราตั้งใจกว่านี้นะเราคงได้อะไรมากกว่านี้เยอะ
อือหือ
<laughs> คือมันก็แอบดื้อบ้างสมัยเด็กๆเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้กิ่งก็เข้าใจความเป็นครูแล้วเราก็อยากจะให้เขาทำได้อยากจะให้เขาร้องให้ได้แค่แค่เขาร้องได้ในสิ่งที่เราบอกไปแค่นิดเดียวอ่ะภูมิใจมากแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเราได้ช่วยให้เขาทำในสิ่งที่เขารักได้ดีขึ้นด้วยอะค่ะ
จริงเหรอ อืม อืม อืม